สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมบ่าวต้อม ชาแนลนะครับ บ่าวต้อม ชาแนลจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเคียวปาล์มสุกสีส้มกันครับ มา สำหรับปาล์มสุกสีส้มต้นนี้ก็ สวยๆครับ สองทลายสุกสองทลาย มารับชมกับบ่าวต้อมได้เลยครับ สำหรับปาล์มสีส้มนี้ จะเป็นปาล์มสายพันธุ์ที่ลูกดกนะครับ ดกมากๆเลย มา รับชมกับบ่าวต้อมครับ สำหรับลายนี้ก็สุกร่วงครับ ปาล์มสีส้ม ได้ไปแล้วหนึ่งทลาย อ่ะ ลายที่สองครับ โอเคลายนี้เปิดหน้าเรียบร้อยแล้วบ่าวต้อมก็สอดคอเลย มา เรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้ฝนตกครับ บ่าวต้อมก็เคี่ยวตากฝน ตามสวยๆ สำหรับชาวชาวสวนปาล์มนะครับเพื่อนๆ จะตากฝนเป็นประจำนะครับเพราะว่าฝนตกบ่อย ฝนจะตก มากนะครับ สำหรับวันฝนไม่ตกกับวันฝนตก ก็วันฝนตกจะ เยอะกว่าวันฝนไม่ตกนะครับ สำหรับฝนตกก็จะเคี่ยว โดยการใส่หมวกนะครับใส่หมวกไว้เม็ดฝนจะได้ไม่เข้าตานะครับจะได้เคี่ยวได้ ก็ เป็นเทคนิคดีๆ ให้เพื่อนๆทุกคนได้ ดูนะครับ ถ้าวันไหนฝนตก ก็ให้ใส่หมวกนะครับใส่หมวกเหมือนบ่าวต้อมครับ สำหรับปาล์มสวนนี้ก็จะเป็น ปาล์มมรกต นะครับ ปาล์มสีส้ม ทำไมถึงเรียกปาล์มมรกต มาบ่าวต้อมจะให้ดูครับ ว่าทำไมถึงเรียกปาล์มมรกต มาบ่าวต้อมมี ความรู้ดีๆมาให้ดูนะครับมาบ่าวต้อมจะเอาลงมาให้ดู โอเค มา แบบนี้นะครับเพื่อนๆแบบนี้ที่เรียกว่าปาล์มมรกตนะครับ ลูกดิบมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับเขาเรียกปาล์มมรกต นี่ ถ้าเป็นปาล์ม สีดำ สุกแดงมันจะลูกดิบมันจะเป็นสีดำนะครับพอมันสุกมันก็จะเป็นสีแดงแต่ว่าปาล์มปาล์มมรกตนี้ ลูกดิบมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ลูกสุกก็จะเป็นสีส้มแบบนี้ครับ อ่ะ ให้เพื่อนๆได้รับชม ครับต่างกันไหมครับ อ่าเพื่อนๆดูใกล้ๆ ให้กล้องได้โฟกัส อ่า ลูกดิบสีเขียวแบบนี้แล้วก็ลูกสุกก็จะเป็นสีส้มแบบนี้ไม่เป็นสีแดงนะครับเป็นสีส้ม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆ ชาวชาวสวนปาล์ม กดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวต้อมแล้วก็ เอฟ ซี ของบ่าวต้อม ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของบ่าวต้อม Channel สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนครับพบกันใหม่กับบ่าวต้อม Channel สวัสดีครับ ได้นาที